สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำต้มยำปลานิลให้แซ่บอร่อยน้ำซุปใสๆแบบนี้มาแบ่งปันกันครับเดี๋ยวเริ่มทำเลยครับ อันดับแรกเรามาดูส่วนผสมนะครับเป็นปลานิลนะครับ1ตัวล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับน้ำสะอาดครับผม น้ำปลาครับ พริกจินดาโขกมะเขือเทศ พริกจินดาแห้งคั่วนะครับเห็ดฟาง ข่า รากผักชีน้ำมะนาวครับ เกลือป่น ผงปรุงรส หอมแดงครับ ต้นหอมผักชี ตะไคร้ ใบมะกรูดครับส่วนผสมมีเท่านี้ครับเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับ วันนี้ตั้งน้ำรอจนเดือดนะครับให้น้ำพุ่งๆแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่รากผักชีบุบให้แตกก่อนครับ ข่าครับผมข่าหั่นชิ้นหรือว่าจะบุบแตกก็ได้ครับ ตะไคร้ซอยครับ หอมแดงปอกเปลือกแล้วก็บุบไว้แค่พอแตกครับ มะเขือเทศครับผม ใบมะกรูดฉีกครับ เสร็จแล้วนะครับตั้งน้ำรอให้เดือดพุ่งอีกรอบหนึ่งครับ ขั้นตอนนี้เราจะต้องตั้งรอจนเดือดแล้วก็ให้เครื่องสมุนไพรต่างๆมีกลิ่นหอมขึ้นมาก่อนครับ น้ำต้องเดือดพุ่งจัดๆเลยนะครับเพราะว่าเวลาที่เราใส่ปลาจะได้ไม่คาว จากนั้นใส่เห็ดฟางครับ ตามด้วยพริกจินดาโขกครับ โอเคหลังจากนี้ปิดฝาอีกรอบนึงครับแล้วก็รอจนกว่าน้ำจะเดือดพุ่งขึ้นมาแบบจัดๆอีกครั้งนึงครับ ปลานิลวันนี้ผมจะผ่าท้องเอาไส้ออกแล้วก็ขูดคราบดำอะไรออกให้เรียบร้อยขยำเกลือนะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำครับผม เวลาใส่พยายามค่อยๆวางในหม้อให้มันกระจายพื้นที่ไปแบบครอบคลุมแบบนี้นะครับ จะได้ลดการคนไปครับแล้วเสร็จแล้วเราก็ตั้งรอจนกว่า ปลาจะสุกครับ นี่นะครับตอนนี้เดือดแล้วปลาเริ่มสุกแล้วนะครับปลานิลเนี่ย ต้มไม่นานนะครับเพราะมันจะสุกค่อนข้างง่ายพอเดือดขึ้นมาแบบนี้ก็ช้อนฟองออกนิดนึงนะครับถ้ามันมีมันจะเป็นพวกคาวพวกคราบเลือดแบบนี้ครับ อย่าต้มนานเกินไปครับเพราะว่าปลาจะเละแล้วก็ถ้ามีผักอย่างเห็ดอย่างไรแบบนี้ใส่ไปก่อนเลยครับจากนั้นก็ปรุงรสด้วยเกลือ ผงปรุงรสครับ น้ำปลาครับผมจะใส่น้ำปลาน้อยกว่าเกลือเพราะว่ากลัวจะติดคาวนะครับน้ำปลาบางยี่ห้อหรือว่าบางคนเนี่ยไม่ทานน้ำปลาเพราะว่ามีกลิ่นคาวนะครับจากนั้นใส่ต้นหอมผักชีซอยลงไปครับ รอสักครู่นะครับรอให้ต้นหอมผักชีโดนความร้อนจนมีกลิ่นหอมก่อนครับ หลังจากนั้นก็ใส่พริกแห้งคั่วพริกแห้งคั่วเอามาบีให้แตกด้วยนะครับ ปิดไฟได้เลยครับพอปิดไฟเสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับของเมนูนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนู ต้มยำปลานิลง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับน้ำซุปจะใสๆแบบนี้เลยนะครับปลาสุกกำลังดีเนื้อนุ่มฉ่ำไม่เละเกินไปแล้วก็ไม่แข็งแบบว่ายังไม่สุกติดกระดูกนะครับประมาณนี้เลย พยายามขูดปลาขูดท้องปลาให้ขาวสะอาดนะครับจะได้ไม่มีกลิ่นดินกลิ่นโคลนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ปลานิลจะเป็นปลาเลี้ยงครับผม ง่ายๆแค่นี้เลยวันนี้อัตราส่วนต่างๆโจ๊กจะเขียนให้ด้านล่างนะครับสามารถเลื่อนลงไปดูได้เลยแล้วก็ในขั้นตอนการแนะนำวัตถุดิบก็ ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับผมแล้วเจอกันในเมนูหน้าวันนี้โจ๊กต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามวิดีโอของโจ๊กแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ